กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมมาทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่เลียนครับท่านผู้ชมเนาะ แม่เลียนนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชม ส่วนมากสิมีผีหน้าล่ะครับท่านผู้ชมมาหาผู้เฒ่าครับท่านผู้ชม แต่มีคืนนี่มื้อคืนนี่ครับสั่งแปลกครับผีหน้านี่บ่ปรากฏโตวครับบ่เห็นครับ มีผู้เฒ่าร่างใหญ่สูงดำครับเอาลอตเตอรี่มาให้แม่เลียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่เลียนผันสายตาดีครับเห็นเลขในลอตเตอรี่ ที่ผู้เฒ่านั่นนะครับเอาลอตเตอรี่มาให้สิเป็นเด็ดๆตัวใดครับแม่เลียนนั่งอยู่แค่หน้าบ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ กับสวัสดีครับคุณแม่เลียนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับโค้งสุดท้ายแม่เลียนเป็นฝันดีเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมบ่ทงบ่พลาดครับมาติดตามไปฝากทันทีเนาะครับเนาะ เว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นแนวไหนครับเรื่องเล่าแม่เลียนครับ
ฝันว่าได้ จักว่าไปทางใดดอกเห็นตั้งแต่เฮือนเก่าเขาเฮือนสมัยโบราณ ผู้เฒ่า
เพื่อนเก่า
ผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่นล่ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นสิชวนเมืออยู่บ้านเพิ่นว่าผู้เฒ่า
ครับอืม
ก็ว่าสิไปนำเพิ่นนั่นแหล้วก็มีผู้หนึ่งว่าบ่ต้องไปดอกเพิ่นว่า
ครับ ผู้เฒ่าผู้นี้เป็นไผล่ะครับคือสิชวนไปได้ไปนำแท้
ที่แรกก็ว่าแม่นแม่เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือแม่เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือบ่แม่นแม่บัดนี้
ครับ ครับ โอ
ว่าโอ้ยตื่นขึ้นมาว่าจั่งใดเขา
้
สิมาชวนสิมาชวนเอาเมือบ่ว่าสิมาชวนเอา
ครับ
ไปอยู่นำบ่คิดว่าอยู่
เราต้องไปทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำเนาะแม่เลียนเนาะคันถ้าแนวนี้
บัดนี้ก็ อันนี้เพิ่นนอนอยู่เพิ่นก็เลยว่าไปไปสิไปบ่เพิ่นว่า
ครับ
มันบ่ยากดอกไปเพิ่นว่าบ่เมื่อยซ้ำคราวเดียวนึงก็ไปได้เพิ่นว่า
ครับ
ฝันนั่น
ครับโอ้
บัดนี้มีผู้หญิงสองสามคนเพิ่นว่าเจ้าคิดดีแล้วบ่เจ้าสิไปเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าบ่ไปดอกก็เลยว่าจั่งซี้น่ะ
อ๋อครับผม
ฮือบ่ไปก็ มาเอาเงินไปเพิ่นว่าบัดนี้เอาเงินผัดเป็นเจีย เป็นเจียผัดเป็นเงินบัดนี้โอ้ผัดเป็นตัวเลข
ครับ
เห็นเลข920อยู่ในหั้น
ผู้ 920
แม่น
อันผู้ที่ชวนไปนำนั่นบ่เอาเงินให้
ผู้ที่ชวนไปนำผู้เฒ่านั่น
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้หญิง
โอ้ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเฒ่าเฒ่าแต่ว่าเลาขาวขาว
อ๋อครับผม
ที่แรกว่าแม่นแม่บัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาผัดบ่แม่นแม่
หมายเลขเงินเป็นเงินใช้ปัจจุบันหรือเงินแบบใดครับ
เป็นอันนี้ว่าเงินนั่นเพิ่นเอาเงินให้ผัด คือจั่งบ่แม่นเงินคือจั่งใบลอตเตอรี่ล่ะมันผัดเป็น้โตเลขอยู่ในหั้น920
โอ 920ครับ FC บัดทีนี้อันฝันวัง3-4มื้อนี่ กับผู้เฒ่าคือกันเด้เนาะ
ผู้เฒ่า
เห็นอิหยังก่อนในขวดเห็นตัวเลขแน่เนาะครับเนาะ
เห็นตัวเลขอยู่ในหั้น
แดงจึ่งครึ่ง
เห็น20
20
20กับข้างหนึ่งนั่น30
ครับ
แต่20นั่นเห็นโตแดงจึงครึ่ง
ครับ ข้างหนึ่งน่ะเห็น30
แม่นบัดนี้ก็คือใบลอตเตอรี่แหละเพิ่นเอาให้แต่ว่ามันเป็นเลขอยู่ในหัน920
ครับ ครับโอ้
เห็นสามโต
92 ครับผม
ในใบลอตเตอรี่
ครับ ในใบลอตเตอรี่
แม่น
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ไปดอกก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเอาเงิน ให้มันเป็นใบลอตเตอรี่แล้วก็เห็นเงินอยู่ในหันนั่น920
ครับ ครับบัดนี้ ความเคลื่อนไหวของผีนาครับคุณแม่เรียน
บ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้
หายเลยบ่ครับ
บ่ใครเห็นฝันเห็นตั้งแต่ว่าคือแม่ก็คือบ่แม่นแม่ เป็นผู้อื่นคนขาวขาวเฒ่าๆเฒ่าเฒ่าแห้งอยู่แต่บ่ขาวแล้วแข็งแรงดีอยู่
ครับ
เพิ่นชวนไปอยู่นำก็ว่าบ่ไปดอกว่าที่แรกว่าสิไปแล้ว จนได้ตกลงกันแล้วมีผู้หญิงว่าเจ้าคิดดีแล้วบ่เจ้าสิไปเพิ่นว่าโอ้ข้อยบ่ไปดอกเว้ยก็เลยว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาใบรถใบเงินให้
เป็น ครับเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นมาก็คือเลข3ตัวเนาะครับแม่เรียนเนาะครับเลข2ตัวก็ยังอยู่คือเก่า
แม่น เลขสองโตวก็ยังอยู่คือเก่า
ครับผมโอ้ยนี่ล่ะเพิ่นสิมาให้โชคแล้วล่ะครับแม่เรียน เนาะบ่เป็นหยังหรอกเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่ครับเพิ่นเลยเงินมาให้เอาเงินมาให้เอาลอตเตอรี่มาให้
เอาเงินมาให้มันก็เป็นใบลอตเตอรี่มันเบิ่งคักๆมันเป็นใบลอตเตอรี่ตัวนี่เป็นเห็นเงินอยู่ในหัน920
ครับ โอ้ อืมนี่ล่ะนี่ล่ะ ครับอาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เนาะครับเนาะ มาให้โชคครับเพราะว่าแม่เรียนนี่เพิ่นก็มาบ้านก็ฝันดีตลอดครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ครับ
หามันถูกซื้อลองเบิ่ง
ครับ ถือลองเบิ่งเนาะครับแม่เรียนเนาะครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เรียนครับงวดวันที่16สิงหาคมพศ2566นี่ครับ
แนวฝันจังซั่นเนาะมันก็บ่งามได้ล่ะเลขนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็คือจัง ฝันคือมั่นใจอยู่ได้ล่ะ
อืมครับผม มั่นใจ เลข3ตัวนี่เนาะครับเนาะ
แม่น920นี่
ครับเลข2ตัวก็30
30 20
ครับ ครับก็เป็นตัวเก่า
แต่ว่ามันก็บ่งามดอกแต่ว่ามันฝัน
มาหันฝัน
ฝันก็คือ แต่ว่าจังไดก็สิคือสิมาคักๆล่ะ
ครับ
เลขตัวนี้มาแท้ล่ะ
โอ้ครับผม
มันฝันแต่ตัวเดียวแม่นบ่ได้ฝันตัวอื่นบ่ฝันหลายโตคือซุเทื่อน่ะ
ครับอืม ครับแม่นอยู่ครับ ฝันแบบนี้สองเทื่อซ้อนเนาะแม่เรียนเนาะ
สองเทื่อซ้อนสามเทื่อซ้อนว่าแม่นฝันสองมื้อซ้อนกัน
โอ้
มื้อวานก่อนก็ฝันมื้อคืนนี่ก็ฝันฝันเห็น220นี่ล่ะ
ครับ
ฝันเกี่ยว20นี่ฝันซ้อนกัน
ครับผม ครับ โอ้ครับผมมีหยังอีกหึ
แต่ว่า ก็มีเท่านี้ล่ะมีแค่นี้
มีแค่นี้เนาะครับแม่เรียนเนาะครับผม
ฝันเท่านี้ล่ะ
โอ้ครับก็กราบขอบพระคุณคุณแม่เรียนหลายๆครับที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆงวดวันที่16นี้เนาะครับเนาะขอบคุณครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้า
ขอบคุณครับแม่เรียนครับ
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้เลยวิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ